ฮะ มึงฟังหินเหล็กไฟอีกแล้วเหรอวะ
เออดิ ทำไมวะ
ทำไมมึงชอบฟังเพลงแปลกๆวะ มีใครเขาฟังบ้างไหมเนี่ย
เชี่ยมึงยุ่งอะไรวะ
เฮ้ยกูล้อเล่นใจเย็นดิ
กูว่ากลับเลยเจอกันเพื่อนกูกลับละ
เออเออ
เออ
ฮัลโหลครับแม่
แบงค์เลิกเรียนยังลูก แม่ฝากซื้อแหนบร้านป้าจิ๋มหน่อยสิ
อ่า ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเลิกเรียนผมไปซื้อให้นะครับ
โอเค แม่รักลูกนะ
ครับสวัสดีครับ
มากันที่เรื่องประเด็น Big Mountain ค่ะคุณผู้ชมก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่จัดเป็นประจำทุกๆปีนะคะปีนี้เนี่ยจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบเอ็ดละที่สนามกอล์ฟดิโอเชียนเขาใหญ่ ปีนี้จัดสองวันคือ
ป้าครับ
สิบสองกับสิบสาม
แหนบอยู่ตรงไหนอะ
ธันวาคือเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
อ๋ออยู่ตรงผู้หญิงคนนั้นนะจ๊ะ
วันแรกวันเสาร์ก็จัดผ่านพ้นไปแต่ผลพวงจากวันเสาร์เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
อ๋อ โอเคครับผมครับ
ก็นะครับ
ของจังหวัดนครราชสีมา ให้ยุติการจัดบิ๊กเมาน์เทนในวันที่สองก็คือวันอาทิตย์เนื่องจากว่าทางจังหวัดให้เหตุผลนะคะว่า ลักษณะของการจัดงานเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามมาตรการที่นำเสนอต่อทางจังหวัดเอาไว้ก็คือมีความแออัดของผู้เข้าชมบางส่วนไม่สวมหน้ากากอนามัยมีการตะโกนเรียรัยร้องเพลงเป็นระยะ
น้องจ่ายตังค์หรือยังครับ
ตัวครับป้า
เนี่ยค่ะแล้วก็เต้นเบียดเสียดกันซึ่งสถานการณ์
คุณนะคะ แล้วก็
โอเคครับ
เนี่ย
อาจจะใหม่
ครับสวัสดีครับ
ทางจังหวัดใช้คำว่าเป็นที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งค่ะ ดังนั้น เนื่องจากผู้ควบคุมงานไม่สามารถที่จะตัดสินใจและคุมผู้ชมของตัวเองได้จึงเป็นความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาด วิ่ง
<laughs>
เฮ้ยวันนี้เดินกลับปะ
เออเออเอาดิเอาดิชิว
เออมึงได้ข่าวเด็กใหม่โรงเรียนอะไรอยู่
เออเฮียแม่งโคตรน่ารักเลย
ใช่เหรอ มีเด็กใหม่ด้วยเหรอวะ
เออเชี่ยมีคนนึง
อืมอืม ตรงนั้นน่ะมาแล้วน่ะ
ปกติเห็นเดินกลับทำไมวันนี้นั่งรถวะมันเดิน
เฮ้ยเฮ้ยพวกมึง เดี๋ยวกูนั่งรถกลับดีกว่าวะ ขี้เกียจเดินแล้วอะ
เอ้า
เออเออนี่ไปแล้วเจอกัน
ไอ้เหี้ย
ทีนี้แม่งหม้อแน่เลยวะ อุ้ยเฮียแม่ง
พวกแม่งโซโซแน่
โซะแน่โซยอ่ะ
แม่งเตะจัดอย่างนั้นเนี่ย
โซะมาโซยอ่ะ
งี้
อืม
เหี้ย
เออ เออ เธอใช่เด็กใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาปะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
เสียงเพลงดังมากเลยอ่ะ เธอชอบฟังเพลงเก้าสิบเหรอ
ใช่ชอบชอบมาก
จริงปะ เราก็ชอบเหมือนกัน
จริงเหรอ
อืม แล้ว นี่กำลังจะกลับบ้านเหรอ
อืมใช่แล้ว
อืม ชอบเล่นดนตรีเหรอเห็นสะพายกีตาร์อยู่อะ
อ๋อ ใช่ แล้วแกก็เล่นดนตรีเหมือนกันเหรอ
เราก็เล่นกีตาร์เหมือนกันเอาเอาไว้มาเล่นด้วยกันไหมอ่ะ
อืม ได้นะ
เออดีเลย พรุ่งนี้เลิกกี่โมงอ่ะ
เลิกกี่โมงเหรอ เรายังไม่แน่ใจอ่ะ
งั้นอืม เราขอไอจีไว้ก่อนได้ปะ
อืมได้ได้ พ่อเรามาแล้วอ่ะเรากลับบ้านก่อนนะเฮ้ยเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย
โอเคโอเค ได้ได้เจอกันบ๊ายบาย
เพียงอยู่ในวงแขนคุณ อบอุ่นใน
แบงค์ซื้อข้าวอะไรมา
ไม่บอกหรอก
ทำไมอ่ะ
เตยก็ลองเดาดูดิ
โห ยากอ่ะ งั้นเอางี้ เปิดพร้อมกันไหม
ก็ได้ เอาดิ
เอานะ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย
เฮ้ย
เหมือนกันเลยอ่ะ
เออว่ะ จริงด้วย เหมือนเฉยเลยอ่ะ
ใช่ไหม
เออ นั่นดิ
กด กดเลย กดกด
รออีกทีแล้วกัน
กด
เฮ้ย โอ้
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราไปหาน้ำกินกัน อืม เฮ้ย เหมือนกันเลยอ่ะ
แปลกเหมือนกันนะเนี่ยกินรูทเบียร์
แหม ว่าแต่เราแปลก แกก็แปลกเหมือนเราแหละ
นี่
หยีอันนี้ ไม่ไหวจริงๆว่ะ อี แหละ
ลองกินดูลองกินได้เนี่ย
แบงค์อันนี้ไม่เอาไม่เล่น
ลองกินดู
ไม่เอา
ลองกินดู อืม อร่อยว่ะ
มันอร่อยใช่ไหมล่ะ
อืม อร่อยจริง ที่เตยซื้อมามันคือถั่วอะไรอ่ะ ถั่วเคลือบซอสเหรอ
ไม่ใช่ แต่เกือบถูกแล้ว อีกนิดนึง
อืม ถั่ว เคลือบโชยุเหรอ
ไม่ใช่
เอ้า แล้วมันคือถั่วอะไรอ่ะ
มันคือถั่วเน่าญี่ปุ่นนะ <laughs> ไหวหรือเปล่า
ไหวเราโอเค เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง
โหเพราะมากเลยอ่ะ
นี่ เราจะเล่นเพลงนี้กันจนจบม หก เลยเหรอ
แกก็ชอบเพลงนี้นี่
เออ ก็จริงนะ
เอาจริง ถ้าเราอยู่กับอะไรที่ชอบ เราก็จะอยู่ได้นานนี่
โห คมเฉยเลย
มันก็ต้องมีบ้างปะ เออ ทำไม แบงค์ถึงมาฟังเพลง เก้าสิบ อ่ะ
คือ เรา ชอบเนื้อหาเพลงในยุคนั้นอะ ฟังแล้วมันจี๊ดอะ
อ๋อ ถามจริง เมื่อก่อนแกโดน หญิงทิ้งบ่อยเหรอ
มา ไม่เคยมี feel แบบ อกหักทิพย์หรอ เปิดเพลงเศร้าฟังอยู่คนเดียวไม่ได้เป็นอะไรนะ แต่แบบอยู่ดีๆมันก็ซึมเฉยเลยอะแล้วเตยมาฟังเพลงเก้าสิบได้ไงอะ
ก็พ่อเราอ่ะชอบเปิดเพลงเก้าสิบเราก็เลยฟังกับพ่อมาตลอด พ่อเราอ่ะเราว่าสมัยก่อนนะกว่าจะได้ฟังเพลงต้องรอวิทยุเปิดต้องซื้อเทปซึ่งในสมัยนั้นอ่ะมันหายากมากเลย
อืม คงจะประมาณว่าแบบ อะไรที่ได้มายากมันก็มีค่าอย่างนี้หรอ
แหมทำมาเป็นแซวเราแกก็ไม่ต่างอะไรจากเราเลย
เฮ้ย ลืมเลยอ่ะ แกส่งไปในแนวยังอ่ะ
เรายังไม่ได้ส่งเหมือนกันเลยอะแต่มันส่งพรุ่งนี้เช้าได้นี่
เออว่ะใช่ใช่ เออแล้ว ถามได้ไหมว่าอยากเข้าคณะอะไรอ่ะ
อืมเราอยากเข้ามนุษยศาสตร์อะอยากลองเรียนขนาดนั้นจริงๆทำไมหรอ
ถามจริง
จริง
ไปดูนี่
เฮ้ย เราจะเหมือนกันทุกอย่างไม่ได้นะ
เออ ก็ คณะเดียวกันแต่คนละมอไง
อืม แกอย่าลืมเรานะ
เราไม่ลืมหรอก จะลืมได้ไง งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วนะ
โอเค ไว้เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ บ๊ายบาย
บาย เฮียตกใจหมด
เย้เดี๋ยวนี้หายหน้าหายตานะไอ้สัตว์
หายเชี่ยอะไรมึงก็เวอร์กูไม่ได้ขนาดนั้น
แต่มากกว่านั้น
ไอสัตว์ เฮียแล้ว
ไอ้แบงค์มึงต่อคณะอะไรวะ
มนุษยศาสตร์ทำไมวะ
อ๋อมึงเข้าตามเตย
เฮียไม่ใช่
เย้สัตว์เกินไปแล้วมึงไงแบงค์
เกินเฮียอะไรกูอยากเข้าของกูอยู่แล้วแม่เย็ด
เออแบงค์กูไม่รู้จะบอกมึงวะ
เรื่องอะไรวะ
มึงอย่าร้องกันแล้วกันกูว่าเนี่ยมึงน่าจะช็อกเว้ย ก็เนี่ยเพื่อนไอ้เตยมันไปเอาไอจีไพรเวทของไอ้เตยมาให้กูดูเว้ย
ไหนอะ
เนี่ยมึงดู แล้วมันโพสต์ถึงแฟนเก่าทางนั้นเลย ถ้ามึงเอาไปดู กูอยากจะเตือนมึงชิบหายเหี้ยแต่นานแล้วกูหาโอกาสไม่ได้สักที กูเลยใช้จังหวะเนี้ยเอาให้มึงดู เชี่ยกูก็เพิ่งรู้แม่งมึงยังลืมแฟนเก่าไม่ได้ เออฮัลโหลไอ้แบงค์ เออมึงย้ายไปอยู่หอแล้วเหรอวะ มันไม่เร็วไปหน่อยหรือไงวะเพื่อน โอ้ เรื่องนั้นมึงช่างมันเถอะมึงไม่ต้องมาสนใจมันแล้วเออไว้ว่างๆเดี๋ยวกูไปเยี่ยมเว้ยไว้ไปแดกเหล้าด้วยกัน โอเคเพื่อนเดี๋ยวเจอกันเออ
อ้าว ไอคิว แล้ว แบงค์อ่ะ กูทักแบงค์ไปไม่เห็นแบงค์ตอบกูเลย
เออมันไปต่างจังหวัดตั้งนานแล้วอะ
ฮะ ทำไมอ่ะ
ก็มันไปเรียนมหาลัยไงมันเลยย้ายไปอยู่หอ เราจะได้ไม่ต้องเจอหน้ามึงด้วย
แล้วเรื่องอะไรอ่ะ
มันรู้เรื่องไอจี private มึงแล้วนะถ้ามึงรักมันจริงอะมึงไม่ทำอย่างนี้หรอก
ก็นี่ไง กูกำลังจะมาขอโทษแล้ว มึงอย่าหลอกกูได้ปะ แบงค์อยู่ไหน
กูจะไปหลอกมึงอะไรไอจีแบงค์มึงก็มีมึงไม่เข้าไปดูอะ
เฮ้ย ไม่เอาแบบนี้ดิ
งั้นถ้าไม่มีแล้วกูไปแล้วนะ
แม้ใจจริง จะรักเพียงใด
ฮัลโหล สวัสดี เราเองนะ แบงค์ไง
อ๋อ แบงค์เหรอลูก ป้าจำได้ละเตยเคยเล่าให้ป้าฟังอยู่บ่อยๆ
โอ้ จริงเหรอครับ ถ้างั้น ผมขอสายเตย
เตยเสียไปนานแล้วลูก ป้าขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้บอก แบงค์คงไม่ได้ข่าวจากป้าสินะ วันนี้ป้าก็เพิ่งไปทำบุญให้เตยมา ถ้าแบงค์อยากจะไปเยี่ยมเตยแล้วก็ เดี๋ยวป้าส่งที่อยู่ให้นะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ตอนแรกผมก็โกรธนะ ถ้าหากย้อนเวลากลับไปได้อะ ผมไม่ควรที่จะเดินหนีปัญหาออกมาเลย เอาจริงๆ ตอนนั้นผมน่าจะบอกลาเลยตอนปัจฉิมนะ มันก็คงจบไปได้ด้วยดีอะ คงไม่ต้องมานั่งเสียใจอะไรแบบนี้ ผมทำอะไรไม่ได้เลย นอกจาก ระบายออกไปผ่านเสียงเพลง ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ เตย
เซนเซคัทสองมีเดียม ไอสัตว์ฮะไอสัตว์เอ้ย
ไอ้นี่ก็เหี้ยกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เนี่ย
เหี้ยกูตกใจเอาไปเอาไปเอาไป
ไอ้กูตกใจจริง อร่อยจริง พี่เตยซื้อมามันเถอะ คัดคัดคัดลิ้นพันลิ้นพัน
นี่กูไปเจอมาเว้ยเพื่อนไอเตยมันเอามาให้กูดู มันคือไอจี private ของไอเตยแชทแม่มึงอ่ะกูว่ามึงน่าจะช็อกอะ แต่ไอ้เหี้ยมึงขำกูเลยวะ
เป็นอะไร
ไม่เหี้ย
กูปวดหลังไอ้สัส เองจะไหว
อะไรอ่ะอะไรของมึงวะ เออเออเรื่องอะไรวะ
มึงอย่าตกใจกันแล้วกัน
มึงไปยืนทำตาสไปเดอร์แมน
เนี่ยเพื่อนไอเตยมันเอามาบอกกู บอกกับเหี้ยมันกูลืมไปแล้ว
ไอ้หนึ่งห้าสี่สามสองหนึ่ง action
ไอ้แบงค์กูไม่เรื่องจะบอกมึงว่ะ
ยิ้มทำไมวะทำไมวะเรื่องอะไรวะ
แต่มึงอย่าลองแล้วกันกู ได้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 
Action
เอ้ยแบงค์กูไม่เรื่องจะบอกมึงว่ะ
เรื่องอะไรวะ
เหี้ย กูมีเรื่องจะบอกมึงว่ะ
เออเรื่องอะไรวะ
เสียงรถแม่งดังมากเลย แต่กูไปเจอมาเว้ยเพื่อนไอ้เตยมาเอาไอจีให้กูดู
ไหนวะ
มันเป็นไอจี
โอ้โหเหี้ยมึงจะเดินเดินเข้าทำไมวะ
คิดอยู่ว่ากูจะยืนทางไหน
โห
ยังไม่จบ
บอกว่าซึ่งแล้วพูดเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่